ทีฆายุกาองค์พระมิ่งมาตาสมเด็จนวมินทรามหาราชินี ทีฆายุกาองค์พระมิ่งมาตาสมเด็จนวมินทรามหาราชินีขอถวายชัยมงคล เจริญพระชนเรมปรี ทีฆายุกามหาราชินี
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท วโรกาสเฉลิมพระชนมงคลศรี กอบกุศลพรั่งพร้อมน้อมภักดี มิ่งมหาราชินีจักรีไทย อัญเชิญคุณไตรรัตน์พิพัฒน์ผ่อง ลุสิบสองสิงหาฟ้าแจ่มใส ทรงเจริญจตุรพิธพรชัย ราชร่วมใจเทิดพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายวิราชวินิตผล ที่ปรึกษาประธานเจ้าหน้าที่บริหาร พร้อมด้วยคณะฝ่ายบริหาร และพนักงานกลุ่มโรงแรมธรรมรินทร์จังหวัดตรัง
ดุจประทีปส่องสว่างนำทางราษฎร์บรมนาถราชินีศรีสยาม พระคือแม่แผ่สุขให้ไทยทั่วสยาม ทรงพระนามสิริกิติ์สถิตไทย เมื่อ สิบสอง สิงหามาบรรจบ ราชน้อมนบเฉลิมชนพระแม่ขวัญ เหล่าปวงข้าขออัญเชิญปวงเทวัน ทั้งสวรรค์ชั้นฟ้าบรรดามี อวยพรชัยให้เจริญพระชันษา เปี่ยมพราสมบูรณ์สุขเกษมศรี สรรพสิ่งมิ่งมงคลดลเปรมปรี พระบารมีแผ่ไพศาลตราบนานเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางอัญชลีสัตบุตรสุทธิ ผู้จัดการฝ่ายธุรการ พร้อมด้วยพนักงาน บริษัทห้างสรรพสินค้าโรบินสันจำกัดมหาชนสาขาตรัง
ดังน้ำทิพย์ชโลมใจไทยทั้งชาติ รอยพระบาทเพื่อคนไทย ทุกแห่งหน พระราชกรณียกิจ ทรงคุณค่าเพื่อปวงชน ทรงอดทนมุ่งมั่น พัฒนา ในวาระ สิบสอง สิงหาเวียนมาครบ ขอประนบน้อมกราบ แม่ฟ้าหลวง องค์สิริกิติ์มิ่งขวัญ ไทยทั้งปวง ทั่วแดนสวงแทรกซ้องสดุดี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายธนกฤษภูมิมาศ นายกเทศมนตรี ตำบลโคกหล่อ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ พนักงาน และประชาชนตำบลโคกหล่อ
ถวายอาเศียรวาท เบื้องบาทยุคล บรมนาถของปวงชน ทั่วหล้า ราชินีนาถ เฉลิมพระชนยืนยิ่ง ข้าพระบาทพรั่งพร้อมหน้า เทิดไท้ถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางพรพันธ์รัตนพฤกษ์พันธ์ นายกเทศมนตรี พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่าข้าม
พระเบญดังล่มไทรอันใหญ่หลวง พระเมตตา ดังห้วงมหาสมุทร พระทรงเป็นแสงสว่างอันเรืองลุก พระบารมีหาที่สุดเปรียบมิได้ ราชินีสิริกิติ์ทรงคู่ปุน จักรีวงศ์เกื้อกูลทุกชนชาญ พระสนิกรกราบเทพบาท ราชาชัน โดดมิ่นขวัญชาวไทยยิ่งใหญ่เอ่ย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายชันชัยสารสินพิทักษ์ ประธานกิตติมศักดิ์พร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิกุศลสถาน TRANG
ถวายอาเศียรวาทเบื้องบาทยุคล บรมนาถของปวงชนทั่วหล้า ราชินีนาถเฉลิมพระชนยืนยิ่ง ข้าพระบาทพรั่งพร้อมหน้าเทิดไท้ถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายพิทักษ์พงษ์ชัยคต นายกสโมสร พร้อมด้วยสมาชิกสโมสรโรตารี่ TRANG
อาศิรวาทบาทบงพระทรงโฉม ถ้าทรงเป็นโคมทองอันเฉิดฉาย สง่างาม ยามชำเลือง เยื้องย่างกราย เปล่งประกายเชิดชู ภูบดินทร์ ดั่งน้ำทิพย์ชโลมใจ ไทยทั่วหล้า พระเมตตาแผ่ไปไม่รู้สิ้น ปวงประชาแซ่ซ้องก้องแผ่นดิน องค์ราชินีนวมินทร์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางละไมจันฝาก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาท่ามเหนือ พร้อมคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ องค์การบริหารส่วนตำบลนาท่ามเหนือ
ขอเดชะกว่าละอองธุลีพระบาท วโรกาสเฉลิมพระชนมงคลศรี กอบกุศลพลั่งพร้อมน้อมภักดี มิ่งมหาราชินีจักรีไตร อัญเชิญคุณไตรรัตน์พิพัฒน์ป่อง ลุสิบสองสิงหาคว้าแจ่มใส ทรงเจริญจตุรพิธพรชัย ราชร่วมใจเทิดพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายสมนึกเพชรจริต นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาถ้ำใต้ พร้อมคณะราชการพนักงานเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาถ้ำใต้
เทิดพระแม่ขวัญล่า เบญจายศ เกริกปรากฏบทศรีจักรีสมัย สิริกิติ์พิสิทธิ์ประพัฒน์คู่จัดใจ เพลิดพิไลในใจชนสกลการ พระโอบเอื้อ เครือผอง กลองราชสุข มลายทุกข์ดับร้อนสิ้นทุกถิ่นฐาน น้ำพระทัยไหลหลั่งดังสายทาน แผ่ไปสารจากภาคฟ้ามาสู่ดิน ศิลปาชีพสร้างสรรค์สุข สิ้นทุกโศก แต่งเติมโลก ป่ารักน้ำสยามถิ่น พระดำริแอ่งองค์สยามมิน ประสานเสริมเกษมสิ้นราชยินดี ลุสิบสองสิงหาคมอุดมฤกษ์ พระเกียรติเกลิกพระชนมั่นเกษมศรี น้อมเกล้าบาทมหาราชินี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้านายอำนวยกลางวัง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโพ พร้อมคณะสมาชิกสภาข้าราชการพนักงานตำบลบ้านโพ
ถวายชีพประดุจน้อมอัญชลี องค์พระราชินีปกเกล้า สถิตกู้จอมภพสี่ พระปิ่นกษัตริย์ไทย เป็นมิ่งขวัญผ่านเป้า อยู่ยังเจริญนาน นามพระไตรสถิตแต่เลิศอาม ทุกถิ่นทุกเกตกามแท่ซอง เทิดเกียรติกู่จูสยามลือเรื่องตรณิน ปวงประชาราชสาธุกอง โลกล้วนถวายชัย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้านายกฐินใจตรง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองช้างแล่น พร้อมสมาชิกสภา ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองช้างแล่น
พระแม่คือแม่ฟ้าหลวงปวงตวยราช สมเด็จพระบรมราชินีนาถเจ้าสยาม ทรงปลดเปลื้องเรื่องทุกข์เข็ญทั่วเขตกาม โยพระนามพระแม่หลวงปวงประชา ลุมหามงคลดลสมัย องค์มหาราชินีแห่งปวยไทย แปดสิบเอ็ด พระวัสสา ตวยราชสองสรรเสริญพระเมตตา ขอพระมิ่งขวัญองค์พระจักราทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายปรีชาสิริพันธ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวทง พร้อมคณะผู้บริหารข้าราชการและประชาชนตำบลอ่าวทง
พระแม่ผู้ประเสริฐ ตะอามเลิศเป็นยอดหญิง ทรงช่วยไทยทุกสิ่ง พระพักตร์พลิ้งตลอดเวลา พวกเราเหล่าข้าพระบาท และทวยราษฎร์ต่างหรรษา ก้มกราบพระบาทา รวมใจมาถวายบังคม
สิบสอง สิงหามาบรรจบ มือประนบให้เหมาะสม เทวาและพระพรหมต่างรื่นรมย์ถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางศิริรัตน์สุขสนาน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังคีรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ องค์การบริหารส่วนตำบลวังคีรี
ด้วยพระองค์ทรงเป็นเช่นร่มฉัตร สมเป็นขัตติยานีที่สูงส่ง ชาวประชาอุ่นใจร่มไตรรงค์ สุขดำรงจำเริญมาเนิ่นนาน ด้วยพระองค์ทรงเป็นเช่นเข็มทิศ ชี้ถูกผิดมีค่ามหาศาล ใต้เมตตาบารมีทวีการ สุขสำราญยิ่งล้ำทะนำทาง ตรงเป็นหลักผลักแน่นแข่นประเทศ ทั่วทุกเขตพระองค์ทรงสร้างสรรค์ ทุกหมู่บ้านตำบลคนทุกบาง เป็นแบบอย่างยิ่งใหญ่ไทยร่มเย็น ร้อยมะลิเป็นมาลัยถวายแม่ ผู้ตรงแผ่พระทัยให้มองเห็น ทั่วไทยพร้อมน้อมคุณบุญบำเพ็ญ ขอพระเพ็ญมิ่งขวัญนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายไพสุขสุขศรีเพ็ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังมะปราง พร้อมด้วยผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ องค์การบริหารส่วนตำบลวังมะปราง
รำลึกถึงซึ้งบุญพระคุณแม่ พระทรงแผ่เมตตามหาศาล เพื่อชาวไทยไร้ทุกข์สุขสำราญ ยั่งยืนนานกำหนดเกินจดจำ เห็นพระองค์ทรงอานป่านสมัย ทรงห่วงใยไทยเราเช้าจดค่ำ พระทรงถือยิ่งนักคือหลักธรรม สอนหลักกรรมทุกกลุ่มทุกชุมชน ทรงเสด็จเยี่ยมเยือนเสมือนญาติ ย่างพระบาททุกซอยศอกถนน เหนือจรดใต้ได้เห็นเป็นมงคล รวยหรือจนสูงต่ำมิสำคัญ น้อมมะลิพุ่มดอกไม้ไว้เหนือเศียร ต่างธูปเทียนบูชาไตมไอสวรรค์ ทรงพระชนม์พ้นกาลนานนิรันดร์ เป็นมิ่งฝันทั่วแดนในแผ่นดิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายกรณีศรีอ่อน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางหมาก พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางหมาก
พระแม่คือแม่คว้าหลวง ปวงทวยราช สมเด็จพระบรมราชินีนาถชาวสยาม ทรงปลดเปลื้องเรื่องทุกข์เข็ญทั่วเกตการ ยอประนามพระแม่หลวงปวงประชา ลุ่มมหามงคลดลสมัย องค์มหาราชินีแห่งปวงไทย แปดสิบเอ็ดพระวรรษา ทวยราชซ้อนสรรเสริญพระเมตตาขอมิ่งขวัญองค์พระจันทราทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายปรีชาท่านสาย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองลุ พร้อมด้วยข้าราชการ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคลองลุ
เทิดพระแม่ขวัญล่าเบญญายศ เกลิกปรากฏบทศรีจักรีสมัย สิริกิติ์พิสิทธิ์ ประพัฒน์คู่จัดชัย เพลิดพิไลในใจชนสกลการ พระโอบเอื้อเครือผองครองราชสุข มะลายทุกข์ดับร้อนสิ้นทุกถิ่นฐาน น้ำพระทัยไหลหลั่งดังสายทาน แผ่ไปสารจากฟากฟ้ามาสู่ดิน ศิลปาชีพสร้างสรรค์สุขสิ้นทุกโศก แต่งเติมโลกป่ารักน้ำสยามถิ่น พระดำริแห่งองค์สยามมิน ประสานเสริมเกษมสิ้นราชยินดี ลุสิบสองสิงหาคมอุดมฤกษ์ พระเกียรติเกริกพระจนมั่นเกษมศรี น้อมกราบบาทมหาราชินี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายเสน่ห์ตองศักดิ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกากอบพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาข้าราชการเจ้าหน้าที่กำนันผู้ใหญ่บ้าน
ถักถ้อยร้อยดวงใจ แทนมาลัยถวายชม สิบสอง สิงหาคม ชนสรรเสริญพระบารมี สมเด็จพระนางเจ้า เทิดเหนือเกล้าเหนือเกศี พระเกียรติยศ พระบารมี แผ่ปกเกล้าชนชาวสยาม พระจริตงดงามยิ่ง พระแม่มิ่ง พระทัยงาม ทั่วล่าลือพระนาม พระเกียรติก้อง ทั่วโลกา สิริโฉมเสาวภาค ประหนึ่งฉาก ฉายแหล่งล่า สิริรัตน์จรัสฟ้า เฟื่องฟุ้งด้วยพระบารมี เฉลิมพระชน ราชนบน้อม ศิระค้อมสดุดี เฉลิมฉัตรคู่จักรีภัทรพระภูมิพล อัญเชิญองค์พระขวัญ อภิบาลรักพระชน สรรพสิ่งมิ่งมงคล อวยพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางเพ็ญจันทร์เด่นยุค รองผู้อำนวยการ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร วิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุง
ถักถ้อย ร้อยดวงใจ แทนมาลัยถวาย ชม สิบสอง สิงหาคม ชนสรรเสริญ พระบา
รมี สมเด็จ พระนางเจ้า เถิดเหนือเกล้า เหนือเก สี พระเกียรติยศ พระบารมี แผ่ปกเกล้า ชนชาว สยาม พระจริต งดงามยิ่ง พระแม่มิ่ง พระไทย งาม ทั่วลา ลือพระนาม พระเกียรติก้อง ทั่วโลกา สิริชม เสาวภาค ประหนึ่งฉาก ชายแหลง ลาง สิริรัตน์จรัสฟ้า เฟื่องฟุ้งด้วย พระบารมี เฉลิมพระชน ราชนบน้อม ศิราคม สดุ ดี เฉลิมฉัตร คู่จักรี ภัทระ พระภูมิพล อัญเชิญ องค์พระขวัญ อภิบาล รัก พระชน สรรพสิ่ง มิ่งมงคล อวยพระองค์ทรงพระ เจริญ
ทีฆายุกาองค์พระมิ่งมาตาสมเด็จนวมินทรา มหาราชินี ทีฆายุกาองค์พระมิ่งมาตาสมเด็จนวมินทรา มหาราชินี